สวัสดีครับผมชุติพลมังกรกิมหรือแอดมินน้องป๊อปอายนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการปัดเคราะห์ฝากดวงหรือแก้ปีชงของศาลเจ้าพ่อเห้งเจียสมุทรสาคร ในปีนี้เราจัดให้มีการ ปัดเคราะห์หรือแก้ เคราะห์หรือสำหรับคนปีชงสำหรับคนปีชงปีนี้มีอยู่4ปี ก็ปี มะเส็ง กุล ขานและก็วอกวอกนี่ชงเต็มร้อยนะครับ ทางเรามีช่องทางในการ ปัดเคราะห์ฝากดวงไว้กับอากงไต่เสี่ยท่านมีอยู่2ช่องทางคือช่องทางแรกคือทางออนไลน์ทางออนไลน์นะครับเราก็จะมี ตั๋วกิม1ก้อน1ก้อนนะครับทองเราเรียกเป็นก้อนเยอะหน่อยแล้วก็กระดาษเงินเตี๋ย12แผ่น แล้วก็กุยหนังฮู กุยหนังฮูก็คือผู้อุปถัมภ์ทั้ง7ผู้อุปถัมภ์ทั้ง7วันแล้วก็ อ่างเทียบแดง ในเทียบแดงนี้ก็จะให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและคำอธิษฐานส่วนคำอธิษฐานอันนี้ทางศาลทำให้แล้วก็คำอธิษฐานของท่านจะไว้ทางด้านหลัง เสร็จแล้วก็จะพับ อย่างนี้นะครับแล้วก็จะม้วน ม้วนเป็นก้อนม้วนม้วนม้วนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะม้วนเสร็จแล้วก็เอามาให้ดูอีกผลหนึ่ง แต่สำหรับท่านใดที่ จะมาปัดเคราะห์ที่ศาลเจ้าก็มาได้นะครับแต่ท่านใดที่ไม่สะดวกก็ ปัดเคราะห์ทางออนไลน์ได้ พอผูกเสร็จแล้วห่อดวงของท่านแล้วเราจะจัดตั้งไว้ เพื่อให้พระท่านมาสวดพระสายอนัมนิกายจะมาสวดทำพิธีพระเก่งหรือสวดสะเดาะเคราะห์ให้ท่าน นะครับ เสร็จแล้วเตี่ยก็จะเอาดวงของท่าน ฝากไว้ที่อากงไต่เสี่ยวโจ้ปางสำเร็จโดยที่ไว้ในใต้ฐานเตี่ยจะนั่งทับไว้เลยนะครับ ทั้ง1ปีพอครบกำหนด1ปีวันที่ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เตี่ยก็จะเผา เป็นอันเสร็จพิธีการฝากดวงไว้กับศาลเจ้าพ่อเห้งเจียสมุทรสาครนะครับ
อืม
สำหรับ ท่านใดที่ เกิดปีชงก็จะมีอากงไต่เสี่ยฮุกโจ้ที่นี่จะออกอยู่3แบบ นะครับแบบที่แก้ปีชงเลยนะครับ รุ่นแรกจะเหมาะกับเด็กวัยรุ่นหน่อย จะแก้ชงเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการขับรถการเดินทางไกล ลื่นล้มอุบัติเหตุต่างๆนานานะครับจะเป็นอากงปางนี้นะครับฉีเทียนต้าเซิน ส่วนสำหรับท่านใดที่กลัวจะชงเรื่องธุรกิจการค้าหน้าที่การงานผมแนะนำให้บูชาเก่ามุ้ยเทียนอ๋อง นะครับเพราะว่า องค์นี้ท่าน ทรงชุดเต็มยศนะครับก็เกี่ยวกับธุรกิจ การงาน เงิน หน้าที่นะครับกันชงตัวนี้ส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือ เจ้าพ่อเฮงเจีย ปางที่อุ้มลูกท้อสวรรค์ ปางนี้ผมว่าเหมาะกับ ผู้ที่มีอายุมากๆหรือเกี่ยวกับสุขภาพกันชงเรื่องสุขภาพผมว่าบูชาองค์นี้ดีที่สุดครับก็ราคา150 บาทจับต้องได้ ไม่แพงจนเกินไปและก็ไม่ถูกจนเกินไป
ศาลเจ้าพ่อไต่เสี่ยฮุกโจ้สมุทรสาครนะคะ เป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าค่ะ ที่เราแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการแก้ปีชง ในปีพุทธศักราช 2565 ในปีนี้ค่ะ และปีชงก็ได้แก่ปีวอก ปีขาน ปีมะเส็ง และปีกุลค่ะ ความพิเศษของศาลแห่งนี้นะคะ เมื่อท่านมาปัดแก้ปีชงค่ะ อากงไต่เสี่ยฮุกโจ้นะคะ จะเป็นผู้ทำพิธีให้กับท่านทุกๆท่านเลยค่ะ และท่านใดที่ไม่สะดวกมานะคะ ก็ยังสามารถฝากดวงออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ การเดินทางมานะคะไม่ยากเลยค่ะ สามารถจอดรถได้ ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าท่านใดไม่ชงก็ฝากดวงเพื่อเฮงๆปังๆได้ด้วยค่ะ